มีหลักการหนึ่งเขาบอกว่าเมื่อไหร่ที่เราไม่ได้จดจ่อกับอะไรเป็นพิเศษอะค่ะไอเดียดีๆมันจะมาในตอนนั้นซึ่งมันจริงๆอืมขับรถอยู่เพลงก็จะมาตอนนั้นแต่ว่าไม่ได้มีนัยยะอะไรเป็นพิเศษหมายถึงว่า สำหรับเราบางเพลงเขาจะมาเองบางเพลงเราจะสร้างขึ้นเราก็แค่ต้อง delivery ออกมาอะไรเงี้ยเออเหมือนร่างทรง
ศุกร์หรือเสาร์หรือว่าอาทิตย์ ไม่มีวันไหนไม่คิดถึง ไม่มีวันไหนที่เธอจะย้อนมาสู่วันเก่าๆของเรา
ตอนนั้นกำลังทำอัลบั้ม Ticket to the Moon แล้วก็รู้สึกว่าอยากมีเพลงเพลงหนึ่งที่พูดถึงวันเจ็ดวันแล้วก็เดือนสิบสองเดือนเลยแล้วเราก็แบบว่าเฮ้ยทำไมเพลงไทยไม่มีเพลงที่มันพูดถึงวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์แล้วเดือนมกราถึงเดือนธันวาวะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยตั้งใจว่าจะทำช่วงที่แต่งเพลงอ่ะเพลงมักจะมาในเวลาที่ไม่เหมาะสมเช่นล้างจานอยู่มือเปียก ทำไงดีวะมือกูเปียก <laughs> มันก็ต้องแบบว่าคือวางลงมีหลักการหนึ่งเขาบอกว่าเมื่อไหร่ที่เราไม่ได้จดจ่อกับอะไรเป็นพิเศษอะค่ะไอเดียดีๆมันจะมาในตอนนั้นซึ่งมันจริงๆก็เริ่มแต่งในรถค่ะก็เริ่มทำโครงสร้างมันไปก่อนในรถคำว่าในรถก็คือขับไปแล้วก็นึกโน้ตไปอะไรไปอะไรอย่างเงี้ยอืมทีเนี้ยณวันที่เราเขียนตัวแรกเริ่มแรกเราไม่รู้หรอกว่าเราจะจบมันแบบไหนอะเออแต่ว่า on the way อะมันจะค่อยๆพาไปวิธีการแต่งเพลงเราเป็นแบบนั้นฉะนั้นน่ะมันจะไม่ได้ fix ตายตัว
วันจันทร์ฉันคอยอยู่อังคารก็คอยดูดูดูว่าเธอเป็นไง พุธเธอก็ไม่มาเช้าสายก็ไม่มีพฤหัสว่างเปล่าศุกร์หรือเสาร์หรือว่าอาทิตย์ ไม่มีวันไหนไม่คิดถึง ไม่มีวันไหนที่เธอจะย้อนมาสู่วันเก่าๆของเรา
สำหรับเราบางเพลงเขาจะมาเองบางเพลงเราจะสร้างขึ้นอย่างเงี้ยอืมส่วนเพลงที่มาเองเนี่ยจะเป็นเพลงที่ค่อนข้างแบบปุ๊บปั๊บนึกจะมาเขาก็มาเองแล้วเราก็แค่ต้อง delivery ออกมาอะไรเงี้ยเออเหมือนร่างทรง อย่างเพลงวันเดือนปีมันเป็นเพลงที่ตั้งใจที่จะแต่งเพื่อการขายโดยเฉพาะอยู่แล้ววันที่เราคิดอ่ะเราจะนึกถึงวันที่เราเจอแฟนเราคือ วันที่ฉันเจอเธอวันที่ได้ใกล้กันวันที่เราจูงมือคือก็ก็จะมีลำดับของเรากับแฟนเราอยู่ใน story นั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนเป็นแบบ Easter egg ของเราอะเรารู้ของเราคนเดียวว่าอ๋อท่อนนี้เรากำลังพูดถึงคนนี้ท่อนนี้เรา mention อันนี้เรานึกถึงอันนี้อะไรเงี้ยเราจะรู้ของเราคนเดียวไม่ค่อยไปไปบอกว่าท่อนนี้สำหรับใครเป็นพิเศษอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ได้วันนะครบ เจ็ด วัน แต่เดือนนะไม่ครบ เพราะว่ารู้สึกว่าครึ่งปีหลังชื่อเดือนมันไม่ค่อยเพราะอ่ะ เราก็เลยจบเดือนที่แค่ครึ่งปี ก็ได้แค่วันเดือนปี ตอนแต่งอ่ะรู้สึกว่าสนุกกับโจทย์ที่ตัวเองตั้งเอง แล้วก็แต่งออกมา แล้วก็ไม่ได้นึกว่ามันจะกลายเป็นเพลงที่คนรู้จักอะค่ะ จะเรียกอะไร ความโชคดีของเพลงนี้ก็อาจจะเป็นเพราะว่าพอไปอยู่ในหนังเรื่อง Final Score มันก็จะเป็นภาพจำอันหนึ่งของเด็กมัธยมที่เรียนจบ มหก ก็จะเหมือนร้องเพลงนี้กัน แล้วก็ไปอยู่ในภาพยนตร์เรื่องสิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารักอีก ซึ่งมันก็เป็นซีนที่เพื่อนๆร้องกัน มันก็เลยกลายเป็นภาพจำว่าเพลงนี้มันเป็นเพลงของการจะลาจากกันในในช่วงหนึ่งของคนอะไรอย่างเงี้ย ของวัยหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ผ่านมาจนถึงวันนี้ ถ้าถ้าวันหนึ่งเราได้ย้อนกลับไปคุยกับวัฒนาตอนอายุ ยี่สิบห้า เราก็จะบอกว่าให้ตั้งใจร้องเพลงบนเวทีหน่อยนึง be nice ให้มากขึ้นอะไรเงี้ย แต่ว่าจะไม่ขอเปลี่ยนอะไรเลย เออ ไม่ขอเปลี่ยนอะไรเลย ไม่ ไม่ขอเปลี่ยนอะไรเลย แม้แต่อย่างเดียว
อีกนานไหมฉันก็ไม่รู้ อีกกี่เดือนหรือจะอีกปี กี่หมื่นพันล้านความทรงจำ